สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปเกาหลีกันอีกครั้งนะคะ แต่เป็นการอัปเดตในช่วง November ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะหนาวขนาดไหน ตมเป็นยังไงไปกันเลยจ้า ครั้งนี้เราบินกับ Air Asia X นะคะ สำหรับท่านที่มีบัตรเครดิต บี บี แอล Air Asia นะคะ ก็จะมีสิทธิพิเศษมากมาย เช่น ได้เช็คอินก่อนใครนะคะ แล้วก็ได้ที่นั่ง hot seat ฟรีด้วยนะคะ และเราก็จะได้รับคูปองฟรีสำหรับเครื่องดื่มนะคะ ร้อนหรือเย็นมูลค่า หกสิบ บาทนะคะ ยกเว้นน้ำเปล่านะคะ นอกนั้นได้หมดเลยจ้า แล้วก็สำหรับสิทธิประโยชน์ของสมาชิก King Power นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องก็มีอาหารให้รับประทานกันก่อนนะคะ แล้วก็สามารถมีผู้ติดตามได้หนึ่งคนนะคะ ก่อนบินก็อย่าลืมเข้าไปทำ เค อี ที เอ กันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ขีดกลาง อี ที เอ ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ นะคะ เขามีรายละเอียดการลงทะเบียนจนจบให้เรียบร้อยเลย หรือสำหรับท่านที่ลงแล้วก็อย่าลืมไปอัปเดตที่อยู่ที่พักที่เกาหลีที่เราจะไปด้วยนะคะ ตอนนี้หากใครบินนะคะ แล้วต้องไปที่อาคารสองนะคะ ก็จะมีในส่วนของรถไฟนะคะ เชื่อมต่อกับอีกหนึ่งอาคารนะคะ เพราะว่าตอนนี้สุวรรณภูมิเราขยาย ฐานการบินได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ไม่นานค่ะ ประมาณไม่เกินสามนาทีก็ถึงแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้ในจุดนี้ก็จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีที่พัก จริงๆแล้วว่าก็คล้ายๆกับที่สิงคโปร์นะคะ ก็ลักษณะก็ดีขึ้นกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็สะดวกสบายขึ้นค่ะ พอได้ขยายใหม่ทำใหม่ก็ดูดีกว้างขวางมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ อ้อ แต่จะบอกว่าจะไม่สามารถเลือกเป็น Quiet Zone ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นแถวหน้าสุดเลย กว้างมาก ดีมาก สบายมากเลยค่ะ ถึงแล้วจ้า จะบอกว่าตม.ก็ไม่ได้ถามอะไรมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากังวลเราก็ต้องเตรียมเอกสารของเราไปให้พร้อม เช่นหนังสือรับรองบริษัท เอ่อ นามบัตรนะคะ หรือว่ารายละเอียดของการเดินทางนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาถามเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาค่ะ เราใช้การเดินทางเข้าเมืองด้วยรถบัสเช่นเดิมนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน วอนต่อคนนะคะ นั่งสบายมาก ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะคะ ก็ถึงนะคะ ครั้งนี้เราพักกันที่ฮงแดนะคะ โรงแรมนาบีโฮสเทลค่ะ จองยากมาก เพราะว่ามันใกล้หมดเลย ใกล้สถานีเดินแค่ไม่ถึง สองร้อย เมตรนะคะ ห้องพักสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีฮีเตอร์ มีน้ำร้อน คือสิ่งอำนวยความสะดวก มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ลงที่สถานีฮงอิก University นะคะ ทางออก สอง หรือ สาม ก็ได้ค่ะ
ไปกินอะไรคะวันนี้
ปูดอง
<laughs> หนาวมาก วันนี้เราพักกันที่ไหนคะ
นาบีโฮสเทล
โอ้ ซึ่งมันใกล้กับป้ายรถเมล์ถ้าเกิดว่ามาจาก airport ก็คือแค่ตรงนี้เองแล้วก็เดินไปนิดเดียวนะคะ
ร้านที่เราจะพาไปวันนี้เป็นร้าน local นะคะ แต่ว่าอร่อยมาก ชื่อร้านซินจินโดกาจังเกจังค่ะ
ร้อนๆแบบนี้อยากกินมากนะหิว
ถ้าเป็นพัดลมบ้านเราก็เป็นลมเย็นใช่ไหมคะ แต่บ้านเขาหนาวมากก็ต้องมีพัดลมที่เป็นลมร้อนเหมือนฮีเตอร์ออกมาซึ่งอุ่นดีค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ อร่อยทุกอย่างจริงๆ แล้วก็ไข่ตุ๋นก็คือนุ่มมาก ปลาคือดีมาก อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะ
อ่ะชิมหน่อย
ปูดองของเขาค่ะ
อืม
ทำแบบไม่มีน้ำจิ้มกันนะ
อืม เป็นไง
อืม
อืม ดีเลยนะ
อร่อย
อร่อยเลยนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะ
ไข่ดี
ไข่ดีใช่ไหม
อืม จริงๆไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยก็ได้
ใช่ไหม อืม ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน
เพื่อความนัวนะคะ เราต้องเอาข้าวเนี่ยลงไปคลุกในกระดองปูนะคะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มเข้าไปฉ่ำๆเลย อร่อยจริงๆค่ะ สงวนราคาชุดปูนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน วอนนะคะ ถ้าเรามาสองคนก็ต้องสั่งสองอย่างนะคะ เอ่อ ปลาของเขาก็อร่อยก็เลยสั่งปลามาอีก ปลากับข้าวเนี่ยก็อยู่ที่หมื่นวอน ก็ไม่แพงค่ะ ทานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนละค่ะ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ